I know you'll miss me when I'm gone. You miss me when I.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องของ o-zi-rist เช่นเคยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ game Dead by Daylight นะครับผมกับช่วงกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือจันทราโลหิตนะครับผมหรือกิจกรรมที่เรารู้จักกันในนามของ Blood Moon นั่นเองครับ อ่ามานี่นะครับผมก็จะมีอีเวนต์ใหม่สำหรับ <coughs> กิจกรรม Blood Moon อ่าก็จะมีทั้งฆาตกรแล้วก็เซอร์นะครับผม อ่าทีนี้ ข้อมูลอีเวนต์อ่ารายละเอียดการเล่นนะ มาอะไรอะไรอยากให้ฟัง ก็คือมันจะไม่เหมือนกับกิจกรรม Blood Moon ในเวอร์ชันที่ผ่านมาครั้งที่แล้วนั้นนะ อันนี้คือจะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม อ่า ก็คือในมุมมองของผู้รอดชีวิตนะครับผมก็จะมีแบบ อ่ะอันนี้ไม่ใช่ผู้ผิด อันนี้คือเขาจะเพิ่ม option เสริมในการเล่นเข้ามา คือจะมีปั๊มเลือดกับเครื่องปั่นไฟเลือดนะครับผม อ่า อ่ะเครื่องปั่นไฟสามอ่ะใน map ก็คือจะมีเครื่องปั่นไฟสามนะ จากเจ็ดเครื่อง อ่ะ อ๋อเครื่องปั่นไฟใน map ทั้งหมดจะมีทั้งหมดเจ็ดเครื่องครับเอาอย่างนี้ผมผมพูดผมพูดผิดก็คือเครื่องปั่นไฟใน map ทั้งหมดจะมีเจ็ดเครื่องใช่ไหมแต่จะมีสามเครื่องใน map อ่ะจะเปลี่ยนเป็นเครื่องปั่นไฟเลือดนะครับผม อ่ะ <coughs> ก็คือการซ่อมแซม การการซ่อมส่วนการซ่อมแซมก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือซ่อมเครื่องปั่นไฟห้าเครื่องก็ออกประตูทางออกนะ อ่าปั๊มเลือด ปั๊มเลือดให้เลือดที่ต้องใช้ซ่อมเครื่องปั่นไฟติดเลือดนะครับผม อ่า โอเคก็ประมาณว่า อ่าไอตัวเครื่องปั่นไฟเลือดเนี่ย มันจะ ต้องใช้เลือดนะครับผมเพื่อเป็นการเอามาเติมมาเอามาเติมชาร์จให้เต็มอ่าเติมเลือดให้เต็มเพื่อ เป็นการจ่ายไฟ จ่ายไฟเข้าไปหนึ่งเครื่องนะครับผมก็คือเอาง่ายๆก็เหมือนการปั่นไฟปกติแหละแค่เปลี่ยนรูปแบบการปั่นมาเป็นเติมเลือดเท่านั้นเองส่วนเลือดจะเอาจากที่ไหนเลือดต้องมาเอาจากปั๊มนี่ครับปั๊มเลือดนะครับผมอ่าปั๊มเลือดหนึ่งปั๊มสามารถอ่ามาเอาเลือดได้สองคนนะทีละสองคนเท่านั้นส่วนการเติมนี่ผมไม่แน่ใจว่าเติมได้ทีละกี่คน อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ปั๊มมันจะมีแค่สองหัวจ่ายสังเกตมันจะมีแค่สองหัวจ่ายนะอ่ะจะได้หัวจ่ายละคน <coughs> ทีนี้นะครับผมในระหว่างการที่เราอ่าถ้าเกิดเรามาเอาเลือดจากปั๊มใช่ไหมในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เรากดชิปวิ่งอ่ะตัวปั๊มอ่ะมันจะ ตัวเลือดที่อยู่ในถังอ่ะเลือดที่อยู่ในถังเนี่ยในถังเนี่ยไอถังเติมน้ำมันอ่ะถังเติมเลือดเนี่ย มันจะลดลงค่อยๆมันจะลดลงค่อนข้างจะเร็วมากนะครับก็คือเหมือนทำนองว่าเราวิ่งแล้วเลือดมันกระชอกหกอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเราเดินปกติอ่ะมันก็จะช่วยได้เยอะในระดับหนึ่งก็คือเลือดจะไม่ค่อย อ่ากระเด็นออกมาจากถังอ่ะเลือดก็จะอยู่ในถังเยอะแต่ถ้าเรากดชิปวิ่งเลือดในถังก็จะออกเร็วมากครับผมซึ่งถ้าเกิดปั๊มอยู่ไกลกับเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่ากว่าจะไปถึงก็มีเกือบครึ่งถังเหมือนกันนะ อืมหายไป อ่าส่วนข้อดีในการเติมเลือดนี้ก็คือมันจะเร็วกว่าการปั่นไฟปกตินะอ่ะทุกครั้งที่เราเติมเลือดเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วกว่าการปั่นไฟปกติ ก็คือจะเร็วอ่ะเอาง่ายๆแต่แค่จะเสียเวลาการวิ่งไปเอาตัวเลือดจากปั๊มอืมนั้นส่วนมุมมอง killer ก็ปกติครับก็ยังคงเป็นปกติอ่ะ ก็คือจะมองเห็นออร่าเครื่องปกติมองเห็นออร่าไอตัวนี้เป็นเครื่องเหมือนกันเป็นปกติครับ อ่ะ มาส่วนต่อไปนะครับ มาเราจะมาเล่นให้ดูกันดีกว่านะผมมา เล่นเป็นผู้รอดชีวิตให้ดูก่อน แล้วก็กดเริ่มไปเลยครับผมมาระหว่างหารอห้อง อ่าระหว่างรอห้องนะเราก็จะมาดีครับมาให้ดูครับจันทราโลหิตก็คือจะมีชุดสะสมที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวก็จะมี skin ของ เอ่อใครวะเนี่ย วิกตอริโอเป็น skin ของวิกตอริโอกับ skin ของแทรปเปอร์นะที่มาแบบเต็มชุด อืม แล้วก็แน่นอนครับมี quest เข้ามาด้วย อาจจะมี quest ด้วย อ๋อแล้วก็มีร้านค้านะครับมาแล้วก็มีร้านค้านี่ ซึ่งบอกเลยว่า โคตรเฟี้ยว ผมบอกเลยว่าโคตรเท่ ส่วนใครที่ชอบก็ไปจุ่มมาได้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในช่วงที่อ่าถึง อ่าห้องห้องแล้วนะครับผมไปไปเจอกันในห้องเลยดีกว่าครับผม มาครับผมตอนนี้ก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ผมพร้อมแล้วสำหรับการทำ quest อ่านี่ฮะเครื่องปั่นไฟก็จะมีเครื่องปั่นไฟปกติครับผมก็ปั่นเครื่องได้ปกติเลย <coughs> ปั่นเครื่องครับปั่นเครื่อง โอเคมันไล่เพื่อนไปแล้วเราปั่นไฟต่อครับ <coughs> น่าสังเกตดูนะตอนนี้เพื่อนกำลังเติมน้ำมันใส่เครื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมปั่นไฟเครื่องนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปเติมให้ดูว่าต้องทำยังไงบ้าง <coughs> โอเคเปลี่ยนเป้าหมายเจ็บสองคน โอ้ย เพื่อนล้มเป็นที่เรียบร้อย ไปดึงเพื่อนก่อนนะ อ่า นี่ครับผม นี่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 มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย นี่ เราต้องกดคลิกขวาเพื่อเติม อ่า แล้วก็ทุกครั้งที่เรากดคลิกขวาเพื่อเติม อ่า เลือดใส่ถังนะ เราจะเห็นออร่าเครื่องนะครับ อยู่ใกล้เราที่สุดนะ เป็นสีชมพูนะครับผม อ่า อ่า อันนี้คือเราก็เดินไป อ่า ถ้าเกิดเรากดชิปวิ่งนะครับ ดู สังเกตดูตรงหลอดครับ เห็นไหมว่าเลือดมันจะลดเร็วมากครับ โอเค เพื่อนไม่ช่วยละ เราเติมน้ำมันได้ นี่ เราก็เติมเข้าไป สังเกตดูหลอดเห็นไหม มันค่อนข้างจะขึ้นเร็วนะ เห็นไหม ค่อนข้างจะขึ้นเร็วครับ แต่แค่เราต้องเสียเวลานิดหนึ่งนะในการวิ่งไปวิ่งไปวิ่งกลับ วิ่งไปวิ่งกลับเพื่อเป็นการเติมเลือด ไอ้เติมไอ้ผู้ผิดเติมไอ้เนี่ย ไอ้ตัวน่ะตัวเลือดเออเติมเลือดนั่นแหละถูกละ <coughs> นี่ แล้วก็ผมลืมแนะนำเรื่อง perk ไปนะครับผมสำหรับอีเวนต์เนี่ย perk เนี่ย perk ด้านล่างสังทุกคนสังเกต perk ด้านล่างนะ อ่า perk นี่เป็น perk ของแนนซี่นะครับผม ชื่อ perk ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อ perk ว่าอะไรแต่เดี๋ยวผมขึ้น ขึ้นจอให้ดูแล้วกัน อ่า perk ความสามารถของ perk นี้ก็คือเมื่อเราทำการเดินปกติเราจะเดินเร็วขึ้นนะครับผม ซึ่งเหมาะกับการใช้ใช้กับอีเวนต์นี้มาก ผมบอกเลย อ่า แล้วเพื่อนก็ล้มต่อหน้ากูเลย โอเค ไปสิบสองเปอร์เซ็นต์ เติมเลือดอีก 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 รอบนี้เรากดชิปวิ่งไปแล้วกัน น่าจะทันครับ โอ้นี่เครื่องยังไม่ขยับอีกเหรอ กดชิปวิ่งให้ดูครับผม สังเกตดูว่าตอนแรกที่ผมเดินปกติไปอ่ะ มันยังไม่ลดถึงตอนนี้นะ เห็นไหม นี่ขนาดผมกดชิปวิ่งมายังมายังมาไม่ถึงเลย แม่งอยู่ดีหายไป หายไปได้เยอะแล้วนะ อ่า นี่ครับผม แล้วก็เป็น โอเค ฮิวเพื่อนเลยครับ ฮิวเพื่อนเลย อ้าว ไม่ฮิวอีก ไม่ฮิวเรื่องไงเพื่อน เออ นี่นี่เห็นไหมอ่า ปั๊มหนึ่งปั๊มสามารถเติมได้สองคนครับ โอเคนะ เราต้องไปเติมในเครื่องบ้านใหญ่ครับ โอเค อ้าว แล้วนี่เขาปล่อยตายซิ โอ้โห รอหน่อย รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลย นี่ครับผม เป็นไง รีวิว game แรกแม่งก็โดนคนโยน game ซะละ โอเค ล่าสุดผมเห็นเพื่อนไปเติมเครื่องนั้นนะ แต่ผมไปเติมเครื่องเพื่อนต่อ แม่งเอ้ย ต้องฉีกออกให้เพื่อนเล่นนั่นนะ โอเค เอามึงไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเหรอ โอเค แอดออน ไม่มีเสียงหัวใจครับ โอเค โดนอยู่ดีโถ่เอ้ย เรายังไม่โดนสักเฟสเลยเพื่อนแม่งจะตายกันหมดละ เอาสักครึ่งถังพอครับน่าจะพอ โอเคพอละ ไม่ต้องเติมเยอะ กดเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์ รีบไปเติมให้เต็ม เพราะเพื่อนจะตายห่าแล้ว โอเคสวย เปิดประตูว่าเปิดประตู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 เพื่อเพิ่มโอกาสรอดเลยเพื่อน เอา โอ้ยโดนโถ่โยกไม่ทัน โอเค คดีพลิกแล้วกูตายแทนแล้วตอนนี้ โอ้ยทำดีไปตั้งนาน มาตายตอนท้าย แล้วทำไมจู่ๆมันถึงเปลี่ยนใจมาเอากูวะกูละงงจริงๆอ่ะ มันเราสนใจนะไม่สนใจทางนี้เลย กูไปละ กูไปละ โดนด้วยไหม <laughs> กูไปละแค่นั้นแหละ คดีพลิกเฉยมันจะสนใจทางอื่นไม่สนใจทางนี้เลย ประตูล่า <laughs> มนุษย์กวางมนุษย์กวางกูโดนหนักแค่นั้นแหละ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมดของฆาตกรกันแล้วอ่ะ กับโหมดของ Blood Moon นั่นเอง พื้นหลังโปรไฟล์มันสวยนะผมชอบนะ อืมมานี่ดิ เดวิดคิง เฮ้ย เอาไม่โดนได้ไงอ่ะ กูตีโดนนะ โอ้โคตรแย่ มาดีดิ มันเชิงเยอะเหรอเพื่อนมัน ไปแล้วหนึ่ง โอ้มันไปฆ่าหน้าต่างก่อน พลาดมากเลย เห็นว่าโหมดนี้นะครับเอ่อ perk ที่ perk ที่อะไรที่เกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันจะใช้กับไอ้เครื่องนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ อืมมานี่ดิเพื่อนฉันเชิงเยอะ ไม่มีทิมหลังด้วยโดนกูแหละ อ่าว่าไงว่าไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะเพื่อนลองดูปะล่ะ อ้าว แบบนี้ก็มันนะดิพี่ แบบนี้ก็มันนะดิพี่ โอ้ยไม่ถึง ผมไม่ถึงว่ะ มันไม่ถึงได้ไงวะจริงๆปกติมันต้องถึงหลังเลยไม่เหรอ โอ้โหไม่ถึงโอ้ย ไม่เป็นไรผ่านไม้จากมันเลย เออไม่ต้องย่อมโดนแน่เพื่อน กลัวมึงตายแน่ไม่ต้องย่อหรอก เฮ้ย ย่อใส่กูเหรอเมื่อกี้มึงย่อใส่กูปะ อ่าย่อเหรอย่อเหรอย่อเพี้ยอะไร หามึงย่อเพี้ยอะไรเพื่อน โอ้มันไม่นี่ว่ะ เฮ้ยไม่ถึง อืม แต่เราไม่ถึง เฮ้ย อ๋อมันยังไม่ได้พุ่งสามผมลืม ดูทรงแล้วมึงอยากเล่นนะเทเบิลวอร์ด เดี๋ยวมึงโดนกูแน่มึงสองตัวฮะเล่นตลกเหรอมึงเล่นตลกกับกูเหรอ อ้าวจบแบบนี้จบเลย จบ มาดีดีฮะมาดีดี ไอ้พวกชั้นเชิงเยอะ มาดีดีเพื่อนไอ้พวกชั้นเชิงเยอะฮะ ไอพวกชั้นเชิงเยอะมันต้องโดนอย่างนี้แหละ ออกหมดเลย ไปแล้วเตอร์ก่อน โอเค ไปยอมแพ้กันหมดเลยออก ยอมจำนน แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมลืมบอกนะว่า เอ่อไอเครื่องปั่นไฟเนี่ย ไอเครื่องปั่นไฟที่เป็นแบบ ถังเลือดอะ เวลากระทืบทีอะเราได้แต้มทีละพันใช่นะ ผมไม่มีกระทืบไม่งั้นจะลองกระทืบไปดู มานี่ เอาล่ะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Blood Moon นะครับผมก็ให้ดูทั้ง sur ทั้งมุมมอง sur ทั้งมุมมอง killer เลยนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอีเวนต์อะไรมาใหม่หรือมีกิจกรรมอะไรมาใหม่ก็ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะอัดให้ดูนะครับผม อ่าที่ไม่ค่อยอัดเพราะว่ายังไม่มีเวลานะครับผมแล้วก็ช่วงนี้กำลังจะหาเวลาทำโปรเจกต์อ่า Rookie Killer ต่ออยู่นะอ่ากำลังหาเวลาอยู่ไว้มีเวลาเมื่อไหร่จะทำให้ดูต่อนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ